หากจะทำให้แสงสว่างเปล่งประกายยิ่งขึ้นก็จำเป็นต้องมีความมืดอยู่บริเวณรอบๆค่ะ หากมีตัวเอกแสนดีก็ต้องมีตัวร้ายอยู่แล้ว เพราะอย่างนั้นจึงได้เปล่งประกายยิ่งขึ้นสินะคะท่านมียา แสงสว่าง คงเป็นที่เลื่องลือในแวดวงสังคมไปสักพัก เลดี้ผู้น่าสงสารที่ถูกท่านเดโบรารังแกและอยู่ในอ้อมกอดของเซอร์ฟีรับ ทุกคนล้วนพูดถึงเรื่องนี้ พอเกี่ยวพันกับตระกูลซีมัวความเร็วในการแพร่ข่าวก็ต่างออกไปเลย เป็นที่เลื่องลือยิ่งกว่าการใช้พลังศักดิ์สิทธิ์รักษาผู้ชั้นต่ำตั้งเยอะ จำไว้เสมอว่าเหล่าชนชั้นสูงให้ความสนใจกับเรื่องซุบซิบนินทาอย่างนี้มากเป็นพิเศษนะคะท่านมียา จากนี้ไปท่านหญิงเดโบราคงกลั่นแกล้งหนักกว่าเดิมเตรียมตัวไว้นะคะ ไม่รู้สิคะ เดโบราซีมัว นิ่งเฉยมากเลยฮะ ถึงขั้นแสดงละครที่ไม่น่าขำนี่เพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้หญิงคนนั้นแล้วนะ แล้วถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่กลั่นแกล้งฉันล่ะคะ ที่ผ่านมาเธอก็นิ่งเฉยนะคะ โอ้โห ไม่มีทางหรอกค่ะ เธอฝังใจกับท่านฟีลามาตั้งหกปีแล้ว เธอจะต้องมีจิตใจคับแค้นท่านมียาอยู่แล้วค่ะ ที่เธอสงบเสงี่ยมมาตลอดก็คงวางแผนอะไรอยู่ ใช่แล้วโอฟิเลียไม่เคยพูดผิด แล้วการแสดงดีๆจะถูกจัดเตรียมไว้ค่ะ ท่านฟีลาฟคิดมากเรื่องที่โดนแย่งเพชรสีชมพูไปเป็นอย่างมาก คงกระตือรือร้นที่จะแนะนำท่านมียาให้เข้าสมาคมอาราคอนอย่างน้อยก็เพื่อเรียกคะแนนกลับมา และไม่ว่าจะเป็นความสามารถ มารยาทหรือคำวิจารณ์ คนที่ไม่มีอะไรเลยอย่างเลดี้เดโบราก็ต้องเลือกสมาคมให้ความสำคัญกับสายเลือดอย่างอาราคอนเท่านั้นค่ะ ถ้าได้เจอกันทุกครั้งคงยากที่จะปล่อยผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอจะเข้าใจค่ะว่าหมายถึงอะไร แต่สิ่งที่สำคัญกว่าสมาคมพบปะสังคมก็คือเทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่ใกล้จะถึงค่ะ จะต้องเป็นดอกไม้แห่งปีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในเทศกาลให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในระยะเวลาที่เหลือต้องจดจ่อกับการเพิ่มความบริสุทธิ์ของพลังศักดิ์สิทธิ์ค่ะท่านมียา ค่ะ โอฟิเลีย ถึงจะคิดมาหลายวันแล้ว แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงมันก็แปลกอยู่ดี มียาบีโนตทำอย่างนั้นเพราะไม่รู้จักฉันจริงๆเหรอ วันแรกของการเปิดเทอมก็เจอกันแล้ว ถ้ามีหูก็น่าจะได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับฉันที่เลื่องลือไปทั่ว เจ้าฟีลาปากพร่อยก็น่าจะพูดถึงความโหดร้ายและความอันตรายของฉันให้ฟัง ถ้าเห็นยายผมม่วงก็ต้องหนีทันทีนะ อย่าไปเสวนาด้วย ทำไมถึงเข้ามาปะทะกับนางร้ายที่อยู่เฉยๆด้วยล่ะ แปลกๆแฮะเหมือนจงใจยั่วโมโหฉันเลย แต่ทำไปทำไม หรือต้องการตัวร้ายเหมือนในต้นฉบับ คิดมากเกินไปหรือเปล่านะ ว้าว ทุ่มเทปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ เป็นยังไงบ้าง งดงามกว่าเพชรตั้งเยอะไม่ใช่หรือไง ท่านพ่อ ฉันจ้างคนเก็บพืชหลายคนให้หาพืชและเมล็ดพันธุ์หายากจากแต่ละแห่งมา อืม สดใสราวกับมีสายรุ้งอยู่ในสวนเลย จริงด้วยค่ะ ต้องทำตัวดีๆต่อหน้านายทุน ไม่ได้พูดเกินจริง เป็นภาพที่งดงามเหลือเกิน จะต้องอลังการและงดงามกว่าสวนของราชวังแน่นอนค่ะ อะแฮม พูดอย่างนั้นอาจจะสร้างความเข้าใจผิดได้ อย่าไปพูดข้างนอกดีกว่า แต่พูดต่อหน้าฉันได้อะแฮม เห็นได้ชัดว่าอารมณ์ดี แบบนี้ก็ดูเข้าถึงง่ายเหมือนกันแฮะ เข้าไปชมข้างในได้หรือเปล่าคะ ได้สิ ดูให้เต็มที่เลย หืมหรือว่าจะขอให้ชื่นชมอีกเหรอ ไม่ใช่สุนัขสักหน่อยจะเดินตามมาทำไมนะ ว้าว ดั่งความฝันเลยค่ะ งดงามจริงๆ
อะแฮมจริงเหรอ อืม แต่สีหน้าดูไม่ดีเลยนะ
เออต้องได้ยินคำนั้นอีกแล้วเหรอ ทั้งหมดนี่เป็นเพราะเจ้าฟีลาฟนั่นที่ทำให้ฉันเครียด จะทำให้ผิวที่ไร้จุดด่างดำและรูขุมขนฉันพังหมดหรือไง
ถ้าเป็นเพราะคุณชายตระกูลมอนเตสก็ช่วยรักษาเกียรติด้วย เออข่าวลือเกี่ยวกับเธอตอนนี้มันน่าปวดหัวมาก จะทำตัวให้ตกเป็นขี้ปากของพวกที่น่ารำคาญไปทำไมกัน หยุดการกระทำที่แม้แต่เด็กน้อยก็ยังไม่ทำเหล่านั้นเสียที เธอคือบุตรสาวคนเดียวแห่งซีมัวนะ
ไม่ใช่เพราะเจ้ามอนเตจอมทึ่งที่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องค่ะ
ไม่ใช่งั้นเหรอ
เพราะเจ้าฟีลาฟมันจึงเป็นอย่างนี้ แม้ว่าการกระทำที่ผ่านมาของฉันจะทำให้ยากเกินกว่าที่จะเชื่อ แต่ครั้งนี้ฉันไม่ผิดจริงๆค่ะ ข่าวลือที่แพร่ออกไปในตอนนี้ ก็มาจากการที่ฟีลาฟมอนเตสอุ้มเลดี้แล้วเดินเชิดหน้าเข้าไปข้างในค่ะ ไม่มีพยานที่เห็นว่าฉันรังแกจริงๆ เพราะว่าฉันไม่ได้ทำค่ะ
อืม จะว่าไปถ้าเธอจะก่อเรื่องจริงๆก็คงทำตั้งแต่ตอนที่เจ้ามอนเต้ควงผู้หญิงมาด้วยแล้ว เธอไม่มีทางควบคุมอารมณ์ได้ขนาดนั้น
รู้สึกแปลกๆแฮะ แต่ก็โล่งอกที่ปล่อยผ่านไป ที่สีหน้าของฉันดูไม่ดีเป็นเพราะว่าฉันกังวลและเป็นห่วงดอกไม้ค่ะ
หมายความว่ายังไง
ตามที่พูดค่ะอย่างที่เห็นว่ามีแค่กลีบดอกเดซี่ที่เหี่ยวเฉา
ฟังดูแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ได้รู้สึกไปเองหรอกค่ะ เพราะดอกเดซี่เติบโตในดินชนิดนี้ไม่ได้
เธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไง
การที่ดอกไฮเดรนเยียเป็นสีฟ้าไม่ใช่สีแดงนั่นก็หมายความว่าดินเป็นกรดค่ะ และดอกเดซี่ไม่ใช่พืชที่เหมาะจะปลูกในดินที่เป็นกรดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจะต้องทำยังไง ต้องขุดออกทั้งหมดแล้วย้ายไปปลูกในดินที่ไม่มีปัญหางั้นเหรอ
ท่านพ่อคะ ในเมื่อปัญหาอยู่ที่ดินแล้วทำไมต้องย้ายดอกไม้ออกด้วยล่ะคะ
แล้วจะให้จัดการที่ดินงั้นเหรอ เท่าที่ฉันรู้มันไม่มีเวทมนต์ที่ใช้เปลี่ยนคุณสมบัติของดินนะ
ในโลกแห่งนี้พึ่งพามานาและเวทมนต์มากเกินไป ไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์ค่ะ แค่จับตาดูต่อไปอีกนิดและใช้สมองก็จะแก้ปัญหาได้ง่ายนิดเดียว ถ่าน แค่ใช้ถ่านก็แก้ปัญหาได้ง่ายๆค่ะ